ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญมากๆนะครับ นั่นคือพระแก้วมรกตหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ เนื้อผงพุทธคุณสีเขียวนะครับ ซึ่งองค์นี้เป็นองค์เดิมๆที่ผมไม่ได้ตกแต่งหรือว่าไม่ได้ขัดล้างแต่อย่างใดเลยนะครับ ด้านหน้าประทับพระ พุทธรูปนะครับ นามว่าพระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของไทยนะครับ ปัจจุบันนี้พระแก้วมรกตก็ประทับอยู่ที่วัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะครับ ซึ่งพระแก้วมรกตนี้ก็มีประวัติความเป็นมา อันนะครับน่าค้นหานะครับ นี่คือพระแก้วมรกตขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ด้านหน้าประทับองค์พระแก้วมรกตเต็มองค์นะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิบนฐาน ในภายในซุ้มโค้งนะครับ เกศด้านบนจรดกับซุ้มพอดี ผมพลิกไปด้านหลังประทับองค์หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธพร้อมกับฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ เป็นลักษณะตะกรุดทองแดง จารึกข้อความพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่ มีอักขระยันต์ปรากฏอยู่นะครับ